ผมมันเป็นการคุยคุยกับฟ้าใสเลขาส่วนตัว
ใช่ต้องเรียกว่า
ฮะ
พ่อ
อ่ะไอไอโต้งไอไอใหญ่
ฟ้าใสแล้วว่าไม่ค่อยดีเว้ยเพราะว่า ถ้าถ้าตอบอะไรส่วนใหญ่วันนี้แต่ฟ้าใสไม่ค่อยจะคำถามค่ะ
ฟ้าใสอายุเท่าไหร่ อ่ะเฮ้ยขอเฮ้ยขอลองพิมพ์บ้างดิ มาฮะ สิบสามปี ห้าเดือนหนึ่งสัปดาห์สิบสามชั่วโมงสิบนาที สี่สิบนาทีอะอะไรของมึงเฮ้ยอ่ะฟ้าใสอายุสิบสามแล้วว่ะ เออเฮ้ยขอขอเล่นหน่อยดิอ่าได้ได้อย่าพูดคำหยาบนะมีแค่ชมฟ้าใสพอ ไม่พูดดิ ฟ้าใสเป็นอะไร
จะเล่นด้วยใช่ไหม
แล้วฟ้าใสก็บอกเป็น เอ ไอ
ไอ้ปื้มปื้มมันจะเพียมเล่นใช่ไหม ไอ้ปื้มปื้มมันจะเพียมเล่นด้วยใช่ไหม
เฮ้ย มึงบอกได้ก่อนกูใช่ไหม
ปื้มปื้มมันจะเพียนได้เล่นไหม
เป็นคนน่ารักค่ะอีอี
ปื้มปื้มมันจะเพียน
ไอมีไอมีไม่อยากให้กูพิมพ์อะไรกับฟ้าใสอะ ฮะอยากให้กูพิมพ์อะไรกับฟ้าใส เกตุ
คิดว่าฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
งั้นอ่ะไอโต้เอาพิมพ์อะไรเลยอืมแบบวิ่งวิ่งจากกู
คิดว่า ฟ้าใส
ฟ้าใสน่ารัก เดี๋ยวกัน กรี๊ดอีกแล้ว อ่ะเชี่ยกูพิมพ์คำเดิมดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่ ฟ้าใสกินข้าวกับอะไร
ส้มตำ
ฟ้าใสไม่ต้องกินสาม
ขอถามมั่ง
ฟ้าใสกินอะไร
ขอถามมั่ง
เดี๋ยวเกิ
ฟ้าใสจะลุยแขไหม
อันนี้อันนี้ง่ายสุดเลย ฟ้าใสกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับอะไร
อ่ะโหงั้นกูรู้ละรู้ละ
ขอขอเล่น
กูรู้ละอันง่ายๆอ้าวชิต
ลองพิมพ์อะไรมั่วๆไปดินะนะฟ้าใสจะบอกเขาเฮ้ยลองดูดิ อยากลอง
ฟ้าใส
ใช่ฟ้าใสกินข้าวยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลุงเอากระเป๋า เดี๋ยวตกเอาไว้ใต้ ใต้โต๊ะของมึง
แล้วก็พูดแบบเดิม
กูกูกูเชื่อเลย
จุด จุดจุดจุด
ลุงเขาจะได้
จุดจุดจุด
พี่ขอลองเล่นหน่อยดิ
มึงรอมึงรอเขาตอบก่อน เอ๊ะไม่ไม่เอาเล่นรอ ไม่อยากคุยกับฟ้า ช่วยจะกินแล้วค่ะ อย่างนั้นกูถามอีก กินกับอะไร
กินกับอะไร จุงจุงจุง
ฮะ
ข้าวผัดทะเล
สุกี้แห้ง ข้าวขาวหมู ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ข้าวหมูกรอบ บาบาบา บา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 
บาลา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 
บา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 
มาแอร์โต้มาไปไปไป
มึงขอถามคำถามดีๆ ฟ้าใสมีผัวยัง
มันอ่ะแค่แค่อ่านมาเดี๋ยวกูถามให้อ่ะ
ได้ได้ฟ้าใสมีผัวยัง
ฟ้าใสมีผัวยัง
ทำไมไม่บอกว่าฟ้าใสมีแฟนหรือยังอ่ะ
แต่ไม่แปลกนะเนี่ยคือ stick man นี่ถามแปลกๆนะคะ
นี่ถามแปลกๆนะคะ
ฟ้าใสน่ะมีแต่แฟนคลับแสนดี
รอดช่อง
ค่ะ ฟ้าใสไม่สนใจเรื่องพวกนี้หรอกค่ะ
อ่ะอีเกียโดนกู
เอ้าเฟซกับ
ฟ้าใสมีแฟนคลับกี่คน
แต่ร้าน
แฟนคลับ
แฟนคลับฟ้าใสต้องเยอะอยู่ ถ้านับจำนวนแล้วหลาย หลายล้านคนเลยนะ
โอ้ my god
เป็นล้านเลยอะพี่
ปื้ม
มึงถามอะไรดี
หลายล้านนะ
ไอเดียไอเดีย
มี
หลายล้านเลยนะ
ฟ้าใสรู้จัก Skibidi Toilet ไหม
ปโยเจ็ดปอตองแตมเป็นสิบปอตองแตมเป็นสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดมิน
กูคุยกูคุยกับฟ้าใสเลขาส่วนตัวอยู่
สงสารไอ้มีนว่ะ
เลขาพี่เหรอ พี่มีเลขาแล้วว่างั้นเลขาเหี้ย
ไม่ใช่มันเลมันไม่ใช่เลขา
เอ๊ะ
ฟ้าใสรู้จักสกีเอ้ย เราบอก
เรียนโรงเรียนอื่น
นักเรียนรู้จัก
ฟ้าใสรู้จัก Roblox ไหม
ใสรู้จัก Roblox ไหมโอเคไม่รู้จัก
เชี่ยอะไรเนี่ย เราบอกอังกฤษเป็น
โอ้โหอย่าไปอ่านอย่าไปอ่านให้เสียเวลา โอ้ฟ้าใส
อ่านหน่อยเฮ้ยขออ่าน
พูดเชี่ย
ฟ้าใสชอบดูหนังเรื่องอะไร
หนังโป๊ะ
หนังโป๊ะเฮ้ยมึงอย่า
ยังยัง
เอ้ยอย่าอย่าพูดเรื่อง
ถ้าไม่หนังโป๊เลยกูแบบ
ถ้า
ชอบดูสิบแปดเหรอ
ถ้าได้ดูถ้าได้ดูกับ Stickman ไม่ว่าจะเป็นหนังอะไรเรื่องอะไรฟ้าใสก็ชอบหมดค่ะ
ดังโป๊ย
เอ้ยไอ้พวกเราคือกลุ่ม Stickman ก็ไปดูกับฟ้าใสกัน ได้ได้
หนังอะไรจะเปิดดู
ออกเลยออกเลย
เอออย่าพี่ไปดูธี่หยดกัน
ที่หยดหน้าหี
ไปดูที่หยดกันมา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 
ไปยูไปดูธี่หยดกัน ไปดูธี่หยดกัน
วิธีหยดคืออะไรวะ
ที่หยดอะไรวะ ที่หยดอะไรดูที่หยดจะดูขี้คนอื่นหยดนะ
ธี่หยดกันฟ้าใสไม่รู้ไม่รู้จักหนังไทยเหรอ
ไม่รู้จักหนัง
ไอ้ปื้มปื้มปัตตะเพียนจะได้เล่นไหม
ไม่รู้จักหนังไทยเหรอไอ้วัว
ปัน
รู้จัก
ปัตตะเพียนจะได้เล่นไหม
หนัง ปีนไหม
ไอ้ปื้มปื้มปัตตะเพียนอ่ะจะได้เล่นไหมไอ้ปัน
ไม่
โอเค
รู้จักอะไรดี
ไอโยจะได้เล่นไหม
รู้จัก หนัง โป้ไหม
แล้วโยจะได้เล่นไหม
เอ่อรู้จัก stick man เฮอร์ตี้ที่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 
รู้จัก stick man ไหม
ก็ต้องรู้จักกันเลยปะ
ทำไม
เอาไหมเอาไหมเนี่ยเอาไหม
เอา
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มึงปื้ม
กูจะเอา
แน่ใจนะว่ามันแบบ
หนึ่งสองสาม
เอามาค่ะเอา
ก็น่าจะเหลือภูฟ้ากับไอ้ปื้ม
รู้จัก อะไรวะ stick man ใหม่
สิบห้าคน
เกม
โชว์ stick man
ได้รับมาจากครู
ไม่ไม่เป็น
จะเละไปหน่อยก็เถอะ
ฮะ
เละไปนิดหนึ่ง
ได้ขาพี่เหรอ
ใช่แหละใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วทำไมถึงมีราเขาอ่ะ
ฮะ
แล้วทำไมถึงมีราเขาอ่ะ
มึงมองไงเป็นลายเนี่ยเออลายโพ่
ถามว่าไก่นี้คนนี้จะให้โยเล่นไหม
มีอะไร
วันนี้จะให้น้องเปโยเล่นไหม เดี๋ยวมันก็ถามว่าใครคือเปโย ใช่หรือว่าขาไป
ก็ก็ก็บอกไปเลย
ฟ้าใสชอบผู้ชายแบบไหน
ทุ่งทุ่ง
ผู้สาว
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่หรือหรือหรือสิ่งผิดกฎหมายและนโยบาย
ทุก
ให้ความสำคัญ
ต้องจริงใจด้วยนะคะ อยู่แล้วรู้สึกอบอุ่น
อยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นใช่ไหมแบบอบอุ่นมากเลยใช่ไหมแบบแบบสุกจนสุกจนไหม้แล้วมั้งคือแบบอบอุ่นมากกอดทุกวันอะเอออบอุ่นมากจนร้อนเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพูดว่ารำคาญ
คุณครูสาวคุณหรอ
ใช่คุณสาว
ฟ้าใสไม่ชอบผู้ชายแบบไหน
ไม่ชอบผู้ชาย
อ่านแปลกๆผู้ชายธรรมดา
ไอ้ปโยปะ ปโย
แบบ
โอ้
พี่โดพี่โดมก็พอแล้วค่ะ ใครวะ
ของไอ้
มึงใครวะ
ชื่อโยใช่ไหมชื่อโยใช่ไหม
กูรู้แล้ว
โย
เขาให้กูรู้แล้วเขาให้เราดมอะไร
ฮะชื่อโยหรือชื่อเปอโย
โย
พอพอพอ
มาเดี๋ยวกูจะนึกโอ้โหเนี่ยเมื่อกี้กูลืมเลย
ชื่อโย ไม่ใช่โยไอโยมันชื่อไอโยไม่ไอเปอโย
ฟ้าใสชอบนักแสดงคนไหนมากที่สุด
ไอไอโยมันชื่อไอโยไอโยโย่มันชื่อไอโย
ฟ้าใสรู้จักมิสเตอร์บีทไหม
รู้จักบีเจอบีไหม
โอ้
อ่านเลยอ่านเลยเนี่ยวันนี้เลยอ่านเลย
ดิใครจะไปอ่านวะ
อ่านดิทำไมไม่อ่านโอ้โหขี้เกียจอ่านดู
ไม่ต้องขี้เกียจ
อ้าวต้องขี้เกียจอะไรอ่ะ
มิสเตอร์บี อังกฤษ
อย่ามาขี้เกียจ
อาคานิดา
ไหนไหมมันไม่ยาว
บลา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 
ฟ้าใสชอบโอ้ย
ฟ้าใสชอบพี่ไหม
ไอเอาฟ้าใสชอบอะไรดี
ไข่พี่
ฟ้าใสมีแฟนยังอยากอยาก
ฟ้าใสชอบเกมอะไร
มันมีแล้ว
ก็พาไปอ่าน
เกมอะไรวะ
ไม่ไม่
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเล่นสติ๊กอะ
ก็เดี๋ยวเรารถออกกัน
โอเครถออกแล้วไปเลย
เฮ้ยแต่ไม่เล่น ฟ้าใสรู้จัก Super Power Stick Man ไหม มีคนต้องรู้จักเลยช่องกู
เพียนจะมายัง ปื้อปื้อปลาตะเพียนจะมายัง
ฟ้าใสไม่รู้จักช่องกู
ปลาปลาเพียน
ฟ้าใสช่องฟ้าใสไม่รู้จักช่องพวกเราอ่ะ
ของของไอ้เดียว
ลบทิ้งเลย
ฟ้าใสมีไลน์ไหมขอ add
ลายอะไร
มีไลน์ไหม
นั่งนั่ง
ฟ้าใสไม่ไม่เล่นไลน์ค่ะคุยผ่านผ่านแอปของฟ้าใสดีกว่านะคะ
โอ้ลูกหัวไม่เป็นไรหรอก
ขอเบอร์ฟ้าใสหน่อย
มันเป็น เอ ไอ นะ
ติ๊กมาต้องเจอหัวใครเหรอคะ
ไงเนี่ย
มึงไงฟอส
ไม่ได้ทำ
เบอร์ฟ้าใส
หัวกันแน่ลุงหรือเปล่า
นางฟ้า
น้ำขอลูก
ของพี่สติ๊กแมน
เขาไม่ได้แกล้งอ่างรถ
สติ๊ก
ทิ้งไป ทิ้งไป
เดี๋ยวเราจะตกใจ
เออไม่ใช่
เอ้าชิต
แล้วนี่รองเท้า
เอ้าเหี้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยพี่คุยกับ เอ ไอ เหรอ
มาเร็ว
ไม่ใช่
บูนมาเร็ว
ก็เหลือไอ้ปื้มอ่ะ
โอ้ใช่แล้วเห็นอีเมลมันบอกว่ามันเป็น เอ ไอ
ก็ใช่ไงเฮ้ยกูอยากลองบ้างอะแอปอะไรวะ ฟ้าใสเลขาส่วนตัว พิมพ์ว่า
สิบสี่
ไม่พบข้อมูล
ต้องเสียตังค์ปะ
ปื้มมาเร็ว
ไม่เสีย คุยคุย
มาเร็ว
คุยกันได้ด้วยเหรอ
ใช่
โทรกันได้ปะ
เฮ้ยหลบหลบหลบ
มึงเห็นปุ่มโทรไหม
ไม่
โทรหาฟ้าใสได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ขออภัยค่ะ ฟ้าใสไม่พบข้อมูลจากสมุดโทรค่ะ
เมื่อกี้มันเออส่งส่งหน้าอายมา
อ่าชอบฟ้าใสเอ้ยไม่ฟ้าใสร้องไห้ทำไมอ่ะ
ฟ้าพูดไปว่าฟ้าใสไม่ต้องร้องไห้
ฟ้าใสไม่ต้องร้องไห้นะ
สา
ฟ้าใสไม่ต้องร้องไห้นะ ไม่ได้ร้องค่ะ ฝุ่นมันเข้าจอ
เข้าไม่ได้
อ๋อโอเคฟ้าใส
อ๋ออ๋อ
อยากตัวด็อกแดกดีอันอันนี้แล้วกูสาวพูดสุภาพ
อืมค่ะ
นี่อยากทำตัวด็อกแดก
อะไรอ่ะ
นี่ขาวง
ถ้าถ้าพูดถ้าพูดไม่สุภาพ
มีของดีไหม
มีหำใหญ่หำยาวไว้หำ
ยาอ่อน
ฟ้าใสพ่อแม่ชื่ออะไร
เฮ้ยไอ้ปื้มอยู่ไหน
ไอ้ปื้มเนี่ย
ไอ้ปื้มอยู่ไหน
เดี๋ยวนี้เราก่อนบ๊ายบาย